สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ ลูกศิษย์หลวงปู่เสือ เอาขนมจีนครับ ครับ สวัสดีครับ มามอบอยู่หลังเวทีครับ จอดก่อนแม่นบ่ นี่เนี่ย ถอยเข้านี้รถ จอดก่อนแม่นบ่ ถอยเข้านี้เลย เนี่ย ถอยเข้านี่ เออ
ถอยได้หมดเลย ถอยได้หมดเลยจ้า
โอ้ย อยู่สระบุรีเนี่ย อยู่ลพบุรีนั่นแหละ
อันนี้อิหยังของไผเนี่ย
ของข่อย ของข่อย
ปาด มาโซนนี่ มาโซนนี่ต้องมีของหวาน
ซุมื้อเนาะ เอา
มาโซนนี่ต้องมีของหวานตั๊ว
อิหยังเรียบร้อยอ่ะ ขอบคุณครับ
เอาอีกแล้ว ปากบิดปากเบี้ยวใส่กันอีกแล้ว
มุกหลายหลายเลยลูกแม่
มื้อวานอันนั้นถามหาอยู่เด้อ อ้าย เฮียเล็ก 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 ครับ ครับ
เล็กจ๋า ไปทางไหน เนี่ย อุบลรัตน์
โอ้ ฝั่งพุ้นเริ่มเฮ็ดครัวแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ เริ่มเฮ็ดครัวแล้วทางพุ้น
มาคือกัน มาคือกัน ข่อยฟังซุมื้อ
ห่วย บ่แม่นหน้าเวทีเขาแล้วล่ะบ่นี่ โอ้ย ไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ แล้ว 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 หน้าเวทีเสร็จแล้วครับ นี่แหละครับทีมงานป๋าสวย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มัดราวน่ะขึ้นใส่กับป้ายโลดนั่นน่ะ พ่อใหญ่หยองอ่ะ เอาลวดมามัดใส่ขึ้นกับป้ายโลด ได้หม่องนอนดีขนาดวะ โอ้ ช่องใหญ่ช่องหลักครับ พุ้นน่ะ ภาพมุมสูง กำลังรายงานข่าว
เออ ยังเลยอ่ะ
พุ้นละ ฝากติดตามนะครับ ช่องบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official ครับ ภาพมุมสูง ใส่โดรน ใส่โดรนประจำตัวครับ ขึ้น โอ้ย ขึ้นไปบักอย่างสูงพุ้นนะ ไปรายงานข่าวอยู่ข้างเทิงพุ้นครับ พุ้นนะ จักชั้นนะ เอาพี่น้องเบิ่งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชั้นพุ้นนะ รายงานบ่มีผู้ใดกล้ารายงานได้ ต่อให้อ้ายกานต์ชัยขึ้นก็บ่กล้าขึ้น ขาสั่นแน่นอน เพราะว่ามีอยู่ช่องเดียวที่เฮ็ดได้ พุ้นเด้ ช่องมารับบ่นอนแหม
บ่กล้าดอกข้อย
โอ้ เจ็ดช่องนะ
เว้ย
เอ้ย
สวัสดีครับน้องลูกแพร
เออ
สบายดีบ่น้อง สบายดีครับอ้าย โอ้ย น้องแพร คิดฮอด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เอ้า ผู้ใดน่ะ สวัสดีจ้าแม่ แม่ยายเลี้ยง
เออ
โอ้ แม่น
ไปไสน่ะ ไปไส
ดีแล้วแหละ เอาแม่เฒ่าเป็นหมู่
ไปไสน่ะ
ไปอันอุบลรัตน์เพิ่นน่ะ
โอ้ คือบ่มาเล่นนำแหน่ เออ
ระวัง
คึดฮอดเด้อ คึดฮอดเด้อ
ระวังตำรวจตั้งด่านเด้อ
ครับ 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 บ่ได้ติดต่อกันเลยเด้ เป็นหยัง เป็นหยัง บ่รู้คือกัน ฮู้แต่ว่าอยู่แถวดอนโมงเนาะ เออ อ่วมไก่ไล่ เออ เออ
อย่าลืมโทรหาพี่ยศเด้อ ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแหละ
มุก 10 บาท 5 บาท 10 บาทก็เอาเนาะ
ยูทูบเบอร์หลายยังวะ
อันน่ะปู่เล่าอันไปหยัง
สิขี่ก็ต้องระวังเด้อเนี่ย
บ่ได้บีบแตรหนึ่งปู่บ่
ไปแม่ ไปครับ ไปซื้อเพื่อนเจ้า
อันใดก็ ผู้ใดก็ โอเค โอเค อยู่ดีมีแฮง ระวังด่านเด้อ ระวังด่านเด้อ
เราบ่ย้านดอก ผ่านตลอดทุกด่านแล้วน่ะ เราหน้าบิดหน้าบึ้ง แล้วก็ผ่านได้แล้ว
ไปละ
สิบีผู้เอิ้นเจ้าบ่จัก
แม่นบ่
เด้ บีบแตรเลย
บ่แม่น
เอ้า ข้อยลืมลงคลิปบัดนี้
โอ้ มื้อนี้ได้ข่าวว่าสั่งเสื้อมาให้อาจารย์นักดนตรีป่ะ
แม่นๆ
ครบเซต
ก็คนละตัว ครบเซตไหน
อ๋อ ก็ครบเซตก็ 15 โตพุ้นเนาะ แม่นบ่
15 โต
เออ ก็ครบเซต
แม่น ครบทุกคนแหม
เออ ก็ครบทุกคน เขาเอิ้นว่าครบเซต
แม่น
โอ้ย
งามเด้ เสื้องามเด้
เด้อ มื้อนี้ใส่มื้อนี้เลยบ่
บ่รู้นำเขาแล้ว
เออ เขาก็สิใส่มื้อนี้เลยล่ะ โปรโมทให้แน่
แล้วสิโปรบ่โปรแล้ว สั่งให้แล้วเนาะ ถ้ามอด
ขอบคุณอ้ายกานต์ชัยครับ เสื้ออาจารย์ดนตรีตัว ทีมงานอาจารย์นักดนตรี ได้เสื้อสวยๆ เพิ่นเอามาส่งเองบ่
แม่น
ตอนแรกเพิ่นนัดข่อยว่ามาพ้อ โอ้ ข่อยมาช้าโพด
ส่งเอง แล้วไปฝาก
ฝากบ่อนต่อ
เออ บ่ ฝากบ่อนต่อ โอ้ ปันเห็นก็อยากได้
อยากเฮ็ดติบัดนี้ เฮ็ดเสื้อกับลาวมันงามเด้
นี่
โซ่เบิ่งดู
ฮะ
โซ่เบิ่งดู
อันนี้เขาเฮ็ด มันบ่สั่งเฮ็ดใหม่ แล้วทักมาเดี๋ยวนี้
โอ้
งามเนาะ
งามอยู่ ผู้ใดเฮ็ดนี่ เจ้า
ก็เราเดี๋ยวเราเฮ็ดให้บอส
โอ้ เฮ็ดให้บอสนำ
ทักมาเมื่อกี้นี่ สวยไหมพ่อ เราเสื้อบอส
งามอยู่เด้
สวยแล้วเนาะ
หนึ่งในนั้นต้องมีของข่อยวะ
สุดยอด
อนาคตนี่จะได้นั่งรถบัสแล้ว
เป็นหยังอ่ะ
บ่เป็นหยัง
มื้อวานถืกสั่งแล้ว แต่เห็นจังซี่สิได้เขานั่งรถบัส รถตู้จะเอาไปเก็บ
อาริกาโต ยังสูได้
โอ้
สุดได้เนี่ย
ญี่ปุ่นตัวนี้
เพิ่นถ่าบอสบ่ ปู่เสือ
แม่น
ถ้าถ่าบอสก็คำ ขนมจีน แต่แซ่บอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ ข้อยกินแล้วมัน
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนมันสิแสบ
บ่ อันนี้มันเป็น เออ มันหมัก
น้ำใบดองนึงกินแล้วก็แสบ แล้วก็แหนมนึงเด้อ แต่มักแหนมกินแล้วก็ฮ้อนวูบวูบวูบ
กับน้ำโค้กเด้อ หนึ่งน้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้ก
บ่กินจักเทื่อ น้ำอัดลม
เออ น้ำอัดลม ไม่ได้ตี้ขึ้น
มันดัน เอาคือแต่งตัวแบบนี้ไปได
อ้าว
แต่งดีๆ
ข้าเป็นสาวญี่ปุ่นอ่ะ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ หลังจากที่หลวงปู่เสือมามอบขนมจีนให้กับทีมงานครับ พี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปหน้า แล้วก็ โอ้ เป็นบุญบารมีครับ ของเสี่ยบี้ครับ ครับ บารมีของหลวงปู่เสือครับ ที่เพิ่นมอบงานคิวงานให้กับเสี่ยบี้ครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ